สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปิ่นโตก็ว่างนะคะมา รีวิวอุปกรณ์สำหรับวัด ค่า อี ซี ของปุ๋ยที่เราใส่กับผักสลัดนะคะ อันนี้แม่ปิ่นโตซื้อจาก Shopee ได้ราคาถูกหน่อยนะคะ ยี่ห้อนี้ไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้แม่ปิ่นโตใช้ไปบ้างแล้วนะคะ ก็เลย อาจจะมีคราบนิดนึงนะ เริ่มต้นก็คือวิธีใช้ มันจะมีทั้งหมดสามปุ่มนะคะ ปุ่ม on off คือตัวนี้ อ่า แล้วก็ปุ่มโหมด นะคะ แล้วก็ปุ่ม hold ก็คือแบบกดค้างไว้นะคะ ให้ค่ามันตั้งอยู่ที่เรา อยากจะให้ อยากจะรู้ว่ามันตอนนี้มันเท่าไหร่แล้ว โดยไม่ได้ขี้เกียจจดอะเนาะ ก็กดโฮไว้แล้วก็เอามาดู โอเค เริ่มต้นนะคะ ตอนแรกเนี่ย อ่า เรากดปุ่มเปิดเครื่องเมื่อกี้ อ่า ปุ่มเปิดใหม่เนาะ โอเค ทีนี้มันจะมีอยู่สองโหมด อ่า มันจะมีโหมด พี พี เอ็ม ก็คือตรวจวัดตัว ที ดี เอส ที่อยู่ข้างบนนี้นะคะ เนี่ยตัววัดตัวนี้ ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะ เอาไว้วัดน้ำเสียอะไรพวกนี้เราไม่ต้องใช้นะคะ เรามาใช้อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด อี ซี ตรงนี้ สำหรับ ปลูกผักไฮโดรของเรานะคะ ให้เรากด คำว่าโหมดให้มันขึ้น โหมดที่สองก็คือโหมด อี ซี ตรงนี้นะคะ ส่วนตัวล่าง ถ้าเราอยากให้มันเป็นองศาเราก็กด ทีหนึ่ง อ่า ตอนนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสาม องศา อ่ะ โหมดมันกลับไปที่ เนี่ย กดอีกที อ่า กดอีกทีก็จะเป็น อี ซี ขอให้มันขึ้นตรงนี้ให้เป็น อี ซี นะคะ เราก็จะวัดค่า วัดค่า อี ซี ของปุ๋ยผักไฮโดรโปนิกของเรานะคะ วิธีใช้ก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้คือ ปุ่มโฮ สมมุติ อ่ะ น้ำปุ๋ยตัวนี้ แม่ปิ่นโตเติมไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ยังไม่ได้เติมอีก แล้วก็จะลองวัดค่าดูนะว่ามันจะ ตอนนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ค่าปกติ ถ้าให้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด เนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย แม่ปิ่นโตก็จุ่มลงไป ไม่ต้องจุ่มลึกมากนะคะ อย่าให้ท่วมถึงเส้นข้างล่างนี้ บางนิดนึง ตอนนี้ ค่าปุ๋ยกระมังนี้ของแม่ปิ่นโตก็จะอยู่ที่ เดี๋ยวเรากดโฮให้มันนิ่งๆนะคะ อ่า ได้แล้ว เอาจุดมาไว้หลัง ตัวเลขตัวแรกนะคะ เราก็จะได้ค่าของมันนะ ตัวนี้ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสี่ แม่ปิ่นโตจะต้องมาเติมปุ๋ยนะคะ ประมาณนี้เนาะวิธีใช้ ปุ๋ย หก ซีซี ต่อน้ำ หนึ่งลิตรนะคะ โอเค อันนี้คือปุ๋ย A นะคะ จะเป็นสีเข้มๆหน่อยนึง แม่ปิ่นโตจะเอามาเพิ่มในกระมังผักสลัดนี้นะคะ เมื่อกี้มันได้ หนึ่งจุดศูนย์ แม่ปิ่นโตอยากจะเพิ่มให้มันมีความเข้มข้นขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะทดสอบทีละเอา สามสิบ ก่อนเนาะ แต่ว่าถ้ามันเกินนะคะ เราก็ไม่ต้องกังวลเนาะ เราก็มาเติมน้ำเอา กระป๋องอันนี้จุ หกสิบ ซีซีนะคะ แม่ปิ่นโตก็จะเอาสักครึ่งหนึ่ง การผสมปุ๋ยให้ผสมทีละอย่างนะคะ อ่า ทีละชนิด เสร็จแล้วก็คนนะคะ ไม้พาย คนอยู่ประมาณสิบรอบนะคะ จะเห็นว่ารากเขากำลังจะเริ่มแตก จะมีล้นออกมาได้เป็นลาย โอเค ทีนี้ อันนี้เป็นปุ๋ย B นะคะ สีเขียวเนาะ สามสิบ ซีซี เหมือนเดิม ใส่ปุ๋ย A เท่าไหร่แล้วก็ใส่ ใส่ให้เท่ากัน โอเคเห็นชัดไหมคะ รากเริ่มยาวแล้ว โอเค ทีนี้เราก็จะลองมาทดสอบดูว่า ค่าปุ๋ยที่เราเติมไปเมื่อสักครู่นี้ มันเพิ่มขึ้นมาหรือยัง วิธีใช้ก็เหมือนเดิมนะคะ ที่เราพูดไปก่อนหน้านี้ กดออนเนาะ โอเค มันอยู่ที่ อี ซี แล้วนะคะ อืม ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาช่วงค่ำๆนะคะ จะเริ่มหนาวแล้ว ตอนนี้ภาคอีสานก็หนาวแล้ว โอเค เราก็จุ่มมันลงไปเลย โอ้โห เดี๋ยวแม่ปิ่นโตกดโฮก่อนนะ ให้มันนิ่งนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ เพราะว่าเติมปุ๋ยไปเพิ่มอีก สามสิบ ซีซี นะคะ อย่างละ สามสิบ เนี่ยก็ขึ้นมา หนึ่งจุดเจ็ด นี่คือค่าที่เรายอมรับได้เลยนะคะ อืม เพื่อนๆก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะคะ แม่ปิ่นโตก็ลองผิดลองถูกมาเหมือนกันเนาะ โอเค ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม ช่องแม่ปิ่นโตกันด้วยนะคะ ให้กำลังใจกันด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ